อัมพาภูสิทธิ์ดารานักแสดงรุ่นใหญ่เปิดใจล่าสุดถึงกรณีการเสียชีวิตของวีรยุทธ รสโอชา อดีตสามี รับตอนทราบข่าวรู้สึกช็อกและก็ตกใจมากๆ เพราะตั้งแต่เลิกลากันไปตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย มารู้ข่าวจากคนสนิทว่าพักหลังอดีตสามีล้มป่วยจนต้องนั่งรถเข็น ส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไรแล้วและขออโหสิกรรมให้ไปอยู่ภพภูมิที่ดี เพราะเขาเป็นคนที่เจ้าชู้มากและก็คงไม่ได้ไปร่วมงานศพ เพราะไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว